ครับผมวันนี้นะครับสุกยามเช้านะครับ อากาศดีๆสบายๆวันนี้เรามานึ่งไข่ทรงเครื่องแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ใส่เนื้อปลานิลด้วยนะครับ สำหรับคนที่ ดูแลสุขภาพดีๆ ใส่เนื้อปลาไปด้วย วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆครับก็คือเนี่ยครับนี่มีเนื้อปลานิลนะครับเราหั่นเรียบร้อยแล้วชำแหละแล้วนะครับแล้วก็ ตำนะครับเครื่องนะคือมีพริก นะครับหอมกระเทียมตะไคร้ นะครับผม ก็เข้าด้วยกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาตีไข่ใส่เลยครับ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ นะครับ4 ฟองพอละ แล้วก็ตีนะครับ คนไป ครับ เป็นนึ่งไข่ทรงเครื่องนะครับแต่ว่าผมใส่ เนื้อปลาพิเศษลงไปนะครับวันนี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยนะครับก็คือนี่เลยครับ น้ำปลาร้าแม่อ่อนช้อยนะครับผม เอาขวดนี้ก่อน ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับเราไม่ต้องใส่น้ำปลานะเพราะว่าในน้ำปลาร้ามัน รสชาติค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับนัวแล้วนะครับ โอเคขอ แล้วก็ใส่ มะกรูดซอยนะครับ ใบมะกรูดซอย โอเคครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ นี่ครับต้นหอมผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวนี่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวผักชีลาวมันจะหอมครับผม นี่เราก็หั่นไปเลย ใส่ไปนะครับ ก็ต้นหอมผักชีครับ ขอรสดีกับผงชูรสด้วยครับผม นี่ อันนึงครับ ผงชูรสนะครับเดี๋ยว รสดีรสดี หอมครับผม แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะครับผม จะใส่ลงไปหน่อยนึง ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยเดี๋ยวผมใส่น้ำก่อน ใส่ลงไป คนก่อน โอเคนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่นึ่งทรงเครื่องนะครับใส่เนื้อปลานิลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่หม้อนึ่งกันเลยครับ โอเคครับหม้อนึ่งเดือดแล้วนะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับแม่มันขาดอยู่อย่างเดียวคือ ผักครับ โอเคเดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันหลังบ้านครับ โอเคครับได้แล้วนะครับผม ไปกันเลยครับ
ค่ะสุกยังพ่อ
ว้าวกำลังนี่ครับโอ้ ใส่ผักก่อน ผักด้านข้างๆนี่ครับ นี่ผักนึ่งผักนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ แทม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  ว้าว สุกหรือยังเอ่ยเฮ้ยสุกแล้ว ว้าว ลองชิมก่อนนะครับ นี่ครับ เราลองชิมก่อน อืม อร่อยมาก แซ่บ ครับผมเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับมาด้วยครับผมนี่ครับ นึ่งไข่ทรงเครื่องนะครับใส่เนื้อปลานิลนะครับผม ครับนี่ครับผักนึ่งครับพร้อมกับเจลบองนะครับผม ข้าวกล้องครับ ทุ่งกะลาลงให้ข้าวหอมมะลิกับไรซ์เบอร์รี่ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ